สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้อง FC ครับ หลังจากไปช่วยผู้ใหญ่ ผู้เฒ่าผู้แก่หว่านปุ๋ยมา ไปช่วยยกกระสอบนะครับ ไม่ได้ลงไปกลางทุ่งนะ เหงื่อแตกพลั่กเลย เดี๋ยวเราต้องหาของชูกำลังไปให้เขาก่อน นี่ อันนี้ นี่ครับ ไม่ให้ดูยี่ห้อหรอกว่าเป็นยี่ห้ออะไรนะ เพราะเราไม่ได้ค่าโฆษณา <laughs> นะ เดี๋ยวจะเอาไปให้อากับพ่อแกนะครับ ไปกันเลย ฮะ จักแล้วพ่อโอ้ยว่าเอาหมดเลยเพิ่นว่า หมดโลดพี่ ทั้งหน้า อัน พี่ใส่ซุมพี่ก็ได้ เอาซุมพี่มันหัวก็มีน้ำ เดี๋ยวมอไซค์เดี๋ยวผมขับมาให้ ฮะ อันนี้ อันสอบ อันเครื่องสอบก็ยังอยู่เลย อันนี้ผมซ้ำแล้วมื้อวานมื้อก่อน
นี่บ่
ครับ ผมซ้ำแล้ว
ทางนี้ ทางนี้
เออ ทางนั้นบ่ทันได้ซ้ำ ซ้ำแต่นี่ เออ ไอ้พุ่น อันสองไฮ่ทางโค้งกับไฮ่นั่น เราจักว่าเราหว่านหน่อยหว่านหลายผมบ่ฮู้ แต่ว่าไฮ่นี่ผมมาหว่านซ้ำแล้วมื้อนั้น นี่ครับ เมื่อยๆก็กินเย็นๆก็มีแฮงตัว
บ่ โอ้ย บ่ถือสเต็กดอกแนวนี้
พุ่น ดึกก่อนแล้ว
หัวพญานาค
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 พญานาคสิงพระว่าติ <laughs> พระดึกพญานาคหลาย เจอพญานาคสิงไปบ่เป็นพระ
ประสาทเนี่ย หลายๆ นี่ มันสิเรียกหมองเหลืองๆ
ครับ เมื่อผมกับหว่าน แต่ว่าก็บ่ได้หว่านหนาปานใดดอก เพราะว่าหว่านมันบ่มีน้ำ
บ่มีน้ำแล้วนี่
แต่ว่าลงไปบัดนี้ก็สิมีตัวฝนมันลำแล้ว
มันส่ำนี้มันหว่านได้อยู่ แห้งกว่านี้ยังหว่านอยู่เว้ย แม่เฒ่าหว่านสุดนั่น กินลิ้นอยู่ โอ้ย แม่ขาวกากซากอยู่เว้ย แล้วหว่านออกหน้าเจ้าของตาเขาน้ำก้น เอามึงคักวะ
เออ แห้งดินขาว ใครต้องถือขี้ดินบ่ไงทวน
โอ้ย ง่ายแล้ว
ง่ายเลยดิ
แต่โคโคเลยเว้ย
ฮะ
เพิ่นหว่าน
ซิดแล้วมันบ่กิน ครับ มันต้องเอาแห เจ้าต้องเอาแหมาหว่านเอา เจ้าอยาก ปลาดุกมันเข้ามาหาเราเด้ หว่านเหยื่อลงปลาดุกมันก็เข้ามาแล้วบัดนี้ เออ ตั้งหลายโตนึง มีแต่โตบักใหญ่เด้ เอาเจ้าแหมาหว่านเอาออกแน่เด้อ นี่พากันเอาไปนึ่งก็ได้กับเอานี่ <laughs> เอาแพ้แล้วสิไปบอกเอื้อยเราบ่ <laughs> แล้วสิไปบอกแม่เวียง บอกกะซ่างเราแล้ว เพราะลุงเราบ่กินเนาะ บ่เฮ็ดหยังจักเทื่อเนาะ <laughs> ขับซาเล้งพี่น้อง จอดฮ่มไว้แล้ว เก็บสอบไว้ สอบออกไว้หน้ามันล้าง นี่น้ำกิน ฮะ น้ำเกือบเคียงแอวเว้ย
ใส่อันข้าวเจ้าใหญ่ เราก็ไปใส่ข้าวเจ้า
นี่ตะกี้ ข้าวเจ้าดอไฮ่ใหญ่ ไฮ่อันน้องสา ข้าวเจ้าใหญ่ไฮ่ทั้งเทิง
เป็นหยังคือเห็นแนวนั้น
จัก
คือว่ามัน มันคิดว่าเราสิว่ามันได้หน่อยหรือเปล่า เราก็เลยไปใส่เพิ่ม เพราะว่าใส่ข้าวเจ้าใหญ่ก็
โอ้ย ว่าข้าวเจ้าใหญ่เบิดเนาะ
ข้าวเจ้าใหญ่ ปีกายใส่ข้าวเจ้าใหญ่ได้เกือบ 40 สอบไปจังวะ ปีนั้นได้ 42 ปีกายได้น้อย <laughs> เราไปซ้ำ เราว่ามันเหลือง เราไปซ้ำบุญแล้ว
หาใส่หม่องเหลืองๆ นั่น
นั่นมันก็หว่านไกลหน้าแหละ ใส่หว่านหลายเติบอยู่ ก็สิมีแต่ขี้ลายเนี่ย แต่ไฮ่นี่ละที่เฮาปั่นใหม่ กับไฮ่หน้าทางนี่
อันนี้เขาก็ยังใส่อยู่เว้ย
ครับ ปีกายไฮ่นี่ ไฮ่นี่งามอยู่นี่ เขานี่ ไฮ่ เขาไฮ่ หัวอาหารก็หมด หัวอาหารปลา เดี๋ยวเอาหัวอาหารมาหว่านก็มาตึกออก เอาโลดเจ้าปลาดุก มันตึกเราก็บ่กินดอกแม่เวียง เอาไปลาบเนาะ ตัวใหญ่ๆ เนาะ โอ้ อันนั้น เออ ก้อยติ ซื้อบักม่วงรถตลาดจักหน่อยบ่ ก้อยใส่บักม่วง เขาใส่บ่พ่อคือบ่ติ
เออก็ใช้แบบแต่ คันเปียกนี่ไง เปียกกับนี่
อันมีเวียงแล้วว่าสิอัน เราบ่แม่นว่าเราอันซื้อปลาดำพ่อใหญ่สุนันท์ตัวมาลงนี่ 2,000 เงินเพิ่นว่า บ่เห็นฮอดปลาบ่อน <laughs> ล้างกระสอบไว้ครับ หลังจาก หว่านปุ๋ยมาแล้วแต่กระสอบพวกนี้ใส่ข้าว ปลูกบ่ได้ มันอบมันร้อน
งาน เอาหมดเบิด
ต้อง เพราะว่า มันบ่เอาน้ำออกเนาะเขาพวกนี้ไอ้มันบ่ระบาย
ของมันกันฝนเด้
กระสอบ สอบกันน้ำ
เออกันฝนกันหนาว
บาดนี้ก็ ถ้าใส่อย่างอื่นน่ะได้อยู่ หรือว่าใส่ข้าวไปสีอ่ะใส่ข้าวกินน่ะได้อยู่ นี่ครับ มัดปากยากพร้อมสอบซุ่มนี่ มันบ่ยืดครับ นี่ ก็เหลือแต่นั่นเนาะเหลือหน่อยๆ เครื่องถังนั่นนะปุ๋ย
เออจะใช้มันมือ ใช่ ตัวใช้ไปขาย
หมดครับบาดนี้ก็แล้วท่านน่ะ
พ่อ
บ่ได้ เฮ็ดหยังแล้วมีแต่ถ้าเกี่ยวอย่างเดียวบัดนี้
ไม่ใช่อยู่แล้วนะ
นี่ครับ ตอนนี้ก็หว่านปุ๋ย นู่นครับหว่านขึ้นมาจาก ข้างล่าง ระยะทาง จากข้างล่างขึ้นมานี่ก็สิอยู่ประมาณ500 เมตรครับคิดว่า500 เมตรได้ครึ่งกิโลนะ ครึ่งกิโลได้นะครับนู่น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 หลังคาขาวๆขึ้นมาเรื่อยๆเรื่อยๆเรื่อยๆนะครับ24 ไร่ครับตรงนี้แถวนี้ลงไป24 ไร่ ค่อยๆหว่านขึ้นมานะ สองเถาเพิ่นผมก็ย่อกระสอบซอยนะครับ อันนี้ก็ <laughs> เพิ่นก็สิไปว่านนี้นี่สิเหลือซ้ำนี่แหละครับนี่เหลือ 2-3 ไร่หน่อยๆไปนี่แหละ นะครับ
แล้วใช้พ่อใหญ่โอ้ยกับยายอ่อนก็ตัวแรก
<laughs> สลบแล้วสลบผู้เฒ่าสลบเลย
ว่าสมก่อนกันแล้วกำลังอุ้ยมันดาพอกัน มีหมาเรียบมีหมาอ่อนอยู่หั่นน่ะแต่ละมื้อ
อย่าเรียกพยาบาล กันเดือซำนี้ปุ๋ยยังซำนี้ละบัด บ้านหมดแล้วก็แล้วละบัด บ่มีหยังให้เฮ็ดแล้ว
หาขนมใหม่
ขาตะแก
ถ้าจะเกี่ยวกับแก
เกี่ยว
ตอนแรกมุ้ยว่า
มันอุ้มปุ่มอยู่หันแถวนั้น
มันขึ้นอันนั้นแล้วจังสิบ้าน แบบว่ามัน
บางอันก็ยิ่งแขวเลย
อืม
มันยิ่งแขวเสมอแล้ว
นี่นะจุ่มถือปุ๋ยนั่นก็คือ
เออแม่นบ่
แต่เราว่าเราว่าแล้ว
บ่ฮู้ว่าเราหวานจังไดที่แรกหวานมานี่
เออตกว่าให้มันทั่วโลด
โอ้ยตาม
เพิ่นก็บอกว่า
ภาษาผู้หญิง
บ้านนั่นนี่บ้านนั่นนี่ลงไปเพิ่นนะ
เขาเงินเราเบิดบ้าน
อืม
เงินไม่ใช่เพียงผู้เดียวเบิดบ้านมีอยู่สองคนบ้าน
เออ
ที่ว่าเราดูเราเก่งเราตัดหญ้าตัดยุ่งเองเบิด ให้ลูกแทนผัวนี่อีเพ่นผู้หนึง
เออ
แทนบักตี
โอ้ยเขาคนหนุ่มๆเนาะ
เพื่อนผู้หญิงบ่ได้เปรียบเฒ่าหรือบ่เฒ่า
<laughs> ผู้เฒ่า ผู้เฒ่าโซกันครับ ผู้เฒ่าให้กันแล้ว
มันยายเวียกยายข่อยแถวๆนี่
<laughs> เราก็เฮ็ดของ
มันยายไล่ท่อยังบ่ล่ะเก่งเดี๋ยวนี้มีแต่คำเว้า
นี่นะครับว่า
แน่นอนน้องไผ่ไปแน่นอน
นี่เลี้ยงเรามาแต่ใดเนาะ
เอาเขา70 ปีขนาดแล้วอายุเรา70 ปีเรายัง สไตล์เครื่องไปโอ้ยไว้ทั้งขางเลยนี่ยังที่ก็บ่เป็นโอ้ยกระจอก
<laughs>
เราขึ้นมาตายไฟปั๊บให้น้อยเดียวตัด
อัน เจ้าว่าพ่อโอ้ยยังบ่เป็นอ้ายเจ้าที่แห่งจังครับ
อันว่าเพิ่นบ่ต้องเว้าถึงดอกอันนี้ใหญ่ฮ้อนบ่ต้องเว้า
เขากระดูกแล้วนั่น
เออบ่ต้องถึงเว้าถึงดอกเพิ่นบ่ได้น้ำน้องเพิ่นโดนมือหนึง
หาเราคุย
อีพวกเอ้ย
เออ
หน้ามึงอะจมให้ตะกูสามมือเพิ่นว่า
โอ้เพิ่นมาหาอาติ
เพิ่นมาหาอันน้องเพิ่นนั่นจมให้ หัดเว้าเพื่อนนะเจ้านั่น
เออ
เจ้าของออกไปอยู่ครัว
จมให้ตะกูติ ครับ หลังจาก พักหายเหนื่อยแล้วก็ มาหว่านข้าวหว่านปุ๋ยต่อครับ เหลือแค่นี้แหละครับ เหลือแค่สองไฮ่ ไฮ่นี่ ขึ้นไปหั่นครับ แค่นั้นแหละ พอเพิ่นว่าหว่านให้ปุ๋ยมันหมดซื่อๆ เหลือไว้มันก็บ่ได้อันนี้ก็หม่องใดมันเหลืองๆก็หว่านไปครับ สำหรับผมก็บ่เป็นแหละผมก็ มั่วคือกันนะผมหว่านก็ได้ หว่านพอมันได้เม็ดได้ห่วงครับผม นี่ หลังจากที่ฝนตกมาใส่ครับ เดี๋ยวสิพาไปเบิ่งน้ำคือมื้อนั้นที่ถ่ายให้เบิ่งนี่ มันบ่มีน้ำเนาะ มันไม่มีน้ำเลยนะครับ วันนั้น หลังจากฝนตกลงมา3 วันติดครับ3 วันติดเลย นะ ก็ มีน้ำเลยครับทีนี้น้ำเต็มทุ่งเต็มท่าเลยนะ นี่ ก็มีน้ำเลยครับพ่อได้ว่านปุ๋ยครับน้ำสำนีกำลังว่านปุ๋ยพอดี วันนั้นที่ผมบอกว่าข้าวแถวนี้มันตายหมดเลยใช่ไหม มันตายหมด พอโดนฝนครับ โดนฝนไป ได้2 วัน เห็นต้นข้าวฟื้นกลับมาเลยครับนี่ มิน่าเขาบอกว่าต้นข้าวเนี่ยมันเป็นพืชที่ตายยาก มันเป็นเรื่องจริงนะครับไม่ใช่ เป็นเรื่องเล่านะ มันเป็นเรื่องจริงครับนี่ หลังจากที่นี่ตรงเนี้ยที่มันแดงๆนี่เห็นไหม ที่บอกว่า ผมบอกว่าข้าวมันตาย ผมนึกว่ามันจะไม่ขึ้นครับ พอโดนฝนปุ๊บนี่ไง มันขึ้นมาเต็มเลย ตรงนู้นเหมือนกัน แต่ตรงนู้นนี่ ตรงนี้นี่น่าจะ ขึ้นได้น้อยหน่อยนะครับขึ้นได้ยากหน่อยก็มีขึ้นครับนี่เห็นไหมขึ้นมา แทงขึ้นมาแล้วนั่น นี่ เป็นหน่อก็หน่อเขียวๆขึ้นมาแล้ว ตอนแรกผมนึกว่ามันจะตายหมดที่ไหนได้พอโดนฝนปุ๊บมันขึ้นมาเลย ผมว่ามันตายไปแล้วแม้ที่แรกไม่เอามึงนี่ไหม
ว่าแล้ว บางทีฝนมันก็ซุ่มขึ้นไปน้ำหากมันก็ตุ่นขึ้นตายยากอยู่เด้ ฝืนไป
เขานี่พืชลมลุกเนาะ
บ่ให้คนกินมัน
นี่ครับ ก็เหลือ แต่แปลงนี้นี่น้ำไม่ถึงนะครับน้ำยังไม่ได้ น้ำปกติแล้วน้ำจะเยอะ นาแปลงนี้ แต่ปีนี้นี่ ยังประปรายอยู่เลยตรงนี้ก็ยังไม่มีน้ำเลย แต่ก็ดินมันชุ่มครับดินมันชุ่มดินข้างล่างมันนุ่มแล้ว มันก็จะน้ำมันก็จะซึมๆอยู่ข้างล่าง ก็จะหว่านปุ๋ยได้ครับหว่านปุ๋ยได้ นี่แหละ ปกติแล้วข้าว แถวนี้นะครับนี่จากตรงนี้ไปถึงแนวทางตรงนั้นรอบ แล้วก็มาแปลงนี้ จากแถวนี้ลงไปนี่ข้าวจะสวยมาก แต่ปีนี้ก็ถือว่าย่ำแย่หน่อยครับ สถานการณ์ฝนฟ้าไม่เป็นใจเท่าไหร่
เฮ้ยมีน้ำเดี๋ยวมัน ละลายเอง
ละลายเองมันดูดซึมเอาหากันเองเนาะ
มันเปียกอยู่แล้ว
นี่ครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ฝากขอบคุณพี่ๆน้องๆทุกท่านที่เข้ามาติดตามรับชมนะครับก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามเช่นเคยครับผม เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สำหรับคลิปนี้ก็บ๊ายบายครับผม สวัสดีครับพี่น้องครับ ขอให้ทุกท่านมีความสุขครับ